สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับ White Slim ที วี ครับผมบุ๊คครับนักร้องนำวง White Slim ครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่สวนสยามทะเลกรุงเทพครับ ตอนนี้เราเล่นเครื่องเล่นอะไรครับโอม
เครื่องเฮียอะไรไม่รู้กูไม่อยากเล่น
ที่อะไรแม่งไม่รู้ครับแต่รู้สึกว่า
วันนี้เราล็อกครับ
น่ากลัวมากครับ
วันนี้เต็มที่ครับ
มันเป็นเครื่องเล่นที่แบบว่าเด็กๆก็เล่นได้ครับแบบจิ๊บๆชิวไหม
ชิวๆอ่ะพี่ ชิวๆอ่ะพี่
แบบมีแบบน่ากลัวกว่านี้ไหมอ่ะ
ใช่
โอ้ถ้าเล่น
งั้นผมชวนคุณไปคุณอย่าเกี่ยงนะ
ไม่เกี่ยงอยู่แล้วครับ
โอ้โหพี่ใจป่ะพี่ใจป่ะครับใจป่ะครับพี่
ผมขอแบบ
เฮ้ย
ขอแบบโหดๆครับโหดเท่าไหร่ยิ่งดีครับ ผมหมายว่า ความกลัวมันสะกดยังไงครับ กลัวไหมครับ
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัวครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเมื่อกี้ใครบอกใครจะนั่งหน้าครับ
ไงครับ
กลัวโคตรกลัว เมื่อกี้บอกใครจะนั่งหน้าครับ
จะนั่งหน้าไง
นี่นี่นั่งหน้าเหรอครับ
ก็ทัดมาแย่งพี่นั่งหน้าพี่อยากนั่งหน้าไง
ผมไม่ได้นั่งหน้าเลยครับ
แต่
ผมอยากนั่งตรงนี้ครับ
เดี๋ยวลองดูครับ มันเป็นอะไรที่แบบ เด็กเด็กก็เล่นได้ครับ แล้วคุณคุณเด็กเล่นได้คุณเล่นไม่ได้คุณอายเด็กไหมครับ เด็กเออ นี่ครับเด็กดูเด็กครับดูเด็กครับนี่นี่ นี่ครับ ใครๆก็เล่นได้ครับ เอ๊ะไม่กลัวไม่กลัว มันเป็นอะไรที่มันกระจอกมากครับการเล่นอะไรเครื่องพวกนี้ครับ
เดี๋ยว
ต้องลองดูครับ
ทัด
ครับ คุณกลัวไหมครับ ไม่กลัว เขาก็กลัวส่วนไงครับ แกล้งแกล้งแกล้งอ่า
ไปแล้ว จับอีกนะถือกล้องไว้
เอาแล้ว
โอ้ยอันแรกแม่งก็เสียวแล้วอ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ขายหน้าอมดีกว่า
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เฮ้ยไม่เอา อย่าถ่าย
เป็นไงครับ
กลัวมากครับจะขึ้นแล้ว
ขึ้นไปแล้วนะครับเอ้ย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 
เฮ้ ย มันไปแล้ว
ทำไมมันเร็วจังวะ
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยสูงด้วย โอ้ยเอาแล้วครับ โอ้ my god
บุ๊กบุ๊กหันหน้ามาดิ เออ เออ โอ้ย
เหี้ยแค่นี้ยังกลัวอะไรตรงนั้นล่ะแล้วตรงนั้นล่ะโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เป็นไงครับบุ๊กสัมภาษณ์หน่อยครับ
มีน่ากลัวแบบนี้ไหมครับ คำคำคำว่ากลัวสะกดยังไงครับผมถามหน่อยครับ กลัวไหมครับ
ไม่กลัวครับ
คำว่ากดสะกดยังไงครับ
อะไรครับสะกดไงครับเนี่ย
โอ้กระจอกมากครับ
เดี๋ยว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 มีเสียว
ห้ามห้ามเล่นถ้าเล่น
ได้
เด็กๆก็เล่นได้ครับจริงๆครับ
อ่ะ
ไม่น่ากลัวเลยครับ
ชิวอ่ะ
ชิวใช่ไหมครับ
ดูหน้าผม
ชิวอ่ะ
ผมว่าไง
สบายครับชิวมากเด็กๆไม่กลัวเลย
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราคอยดูครับบทต่อไปจะเป็นยังไง คุณบุ๊คครับ อันต่อไปเป็นไงครับ
เบเบครับ
เบเบใช่ไหมครับ เฮ้ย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  ทัดทัด
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
มันมีอะไรน่ากลัวกว่านี้ไหมครับผมถามก่อนครับ ขอหนักหนักกัดหนักแบบโหดโหด
คุณบุ๊คครับ บทต่อไปจะเป็นเครื่องพิสูจน์คุณนะครับ
แล้วมันจะเอียงตัวนอนนะ
เฮ้ยนี่มึงนอนนี่
มันต้องอันนี้ดิครับโอ้ยเฮ้ย
อันนี้ผมไม่ค่อยแม่นัดใจทัดแน่ใจเท่าไหร่ครับ
แล้วแล้วแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันต้องอันนี้ครับมันต้องอันนี้ครับอันนี้ครับนี่ครับ
โอ้ยชิวชิวนี่ไม่กลัว
เบเบครับเบเบครับนี่นี่นี่ดูต้องอันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเล่นอันนี้อันนี้โชว์ครับ ดูครับดูครับทางลงครับตอนลงครับ
โอ้ ครับทางลงครับ
มากครับกระจอกมากครับ
เอาแล้วนะครับ
เนี่ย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  จอด
Oh my god
อ่ะอ่ะ
Oh my god Oh my god
โอ้โน
มันกระจอกมากครับ
คิดถึงพ่อถึงหน้าแม่ไหมนะครับ
เอ่อต่อไปนี้เราไม่สามารถถ่ายทำต่อได้นะครับ
ผมจะบอกว่า
ต้องกลับกล้อง
ผมจะบอกว่าพวกที่มันร้องมันตุ๊ดครับ
อ่ะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราคอยดูครับว่าใครจะร้องนะครับ อ่ะอ้าวคอยดูนะครับเราจะเฮ้ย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  เปียกครับ บุ๊คครับคุณบุ๊คครับ
มันมันมีที่น่ากลัวกว่านี้ไหมครับผมถามหน่อยครับ มีน่ากลัวกว่านี้ไหมครับ
คุณน้องครับ
โอ้ยง่ายชิวอ่ะ กลัวเลยอ่ะ
ครับผม
มันชิวมากครับ
ตอนนี้กูเปียกครับ เปียกครับ อ่ะครับ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปพบกับเครื่องเล่นในชิ้นต่อไปนะครับผม
ขอหลังจากเราเล่นเอ่องานเมื่อกี้นะครับ
เปียกลองตุง
มันมันเฉยๆครับ มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เปียกครับ เปียกครับแต่มัน ผมอยากได้อะไรที่มันน่ากลัวกว่านี้ฮะ เครื่องเล่นต่อไปครับนี่ครับ Enterprise ครับลองลองดูครับ เดี๋ยวเราดูครับว่า ความเสียวความน่ากลัวของมันเป็นยังไงครับ เครื่องเล่น Enterprise ครับ จะบอกว่าเป็นเครื่องเล่นที่แบบ เด็กๆก็เล่นได้ครับหมุนตุ๊ดตู่อะไรขนาดนี้ครับ คุณดูครับ หมุนแค่นี้ครับจะน่ากลัวตรงไหน เออ คุณดูครับโอ้โห
นะ
มันเป็นเป็นอะไรที่มัน basic ครับเป็นเบเบครับ น้องผมสามขวบยังเล่นได้เลยครับ
คุณพูดใหม่ได้ไหมครับ
นี่ครับ ถ้ามันเหวี่ยงขนาดนี้ผมขึ้นไปผมก็ชิบหายกันพอดีครับ โอ้ my god สั่นหมดแล้วครับ อย่างนี้ต้องลองครับ เดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวผมไปขึ้นไปเล่นโชว์ให้ดูครับแล้วคุณจะรู้ว่ามันเสียวหรือไม่เสียวครับ นี่ครับ เครื่องเล่น เอ็นเตอร์ไพรส์ครับก็ งั้นๆนะครับไม่ได้มีความเสียวเท่าไหร่ครับ ขาดูขาผมครับ ไม่สั่นครับ ผมอยากรู้ว่าเครื่องเล่นในเมืองไทยมีเครื่องไหนที่มันเสียวกว่านี้ไหมครับ ลองลองดูครับ
แต่เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้คุณทำไมถึงออกมาทางเข้าครับ
เพราะ
เพราะ
ผมไม่ได้ขึ้นอ้าวไอ้เหี้ยลงทางนู้นกันดีกว่า
แปวแววแววแวว
เวรกรรม